รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับตอนนี้ลุงยูมาบ้านนอกอีกแล้วครับแต่มาเข้าอีกทางแต่ก็ต้องเดินอยู่ดีฝนตกครับตก แต่เช้าแล้วเมื่อคืนตกหนักแล้วก็เมื่อวานนะช่วงนี้มรสุมเข้าพาน้องเดียมาไล่ครับน้องเดียก็เพิ่งเรียนนี่วิชาคหกรรมไปหุงข้าวแล้วบอกนี่ต้องมาอยู่แบบนี้ครับต้องมาท้องนาเลยมาท้องนามาทำของจริงที่ชาวไร่ชาวนาเขาอยู่จริงๆเนี่ยเป็นไงอันนี้ยูจะเดินไปไล่ที่ทำคลิปไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วเนาะ EP ก่อนนู้นไม่รู้โตเท่าไหร่แล้วปลูกต้นหมากปลูกต้นไม้ไว้หลายต้นอยู่ครับอันนี้มาเดินนาข้าวฝ่ามือนี่เขาเกี่ยวแล้วนะเพราะว่า แถวนี้ก็ทำนาปังนาปีทำกัน3 ครั้ง4 ครั้งเลยบางนาก็ทำ4 ครั้งนะน้ำท่าใช้ได้อยู่ครับอันนี้ก็พาหลานๆนาเดียแม่นาเดียนะเดินตามหลังกันมาก็เดินไปที่อยู่ข้างหน้านู้นเนาะ ตอนนี้มาถึงที่แล้วครับโอ้โหรกมากเลยต้นปือเต็มเลยธูปฤาษีซึ่งคลิปที่แล้วลุงยูมาตัดหญ้าอยู่เนาะที่เอาเครื่องตัดหญ้าใหม่มาลองตอนนี้รก <laughs> รกกว่าเดิมอีกรกกว่าที่ลุงยูมาตัดวันนั้นนี่ครับนี่ โอ้โห แน่นเลยนะครับก็ทีแรกว่าจะนอนที่นี่ตอนนี้เปลี่ยนใจว่าลุงยูอาจจะกลับไปนอนอีกที่นะครับไปที่ญาติของแม่นาเดียนะตอนนี้ดูที่โอ้โหรกมากแล้วน้ำฝนมันตกอ่ะลุงยูจอดรถไว้แล้วไม่ได้เครื่องตัดหญ้าต้องแบกเครื่องตัดหญ้าเข้ามาคราวแล้วเราตัดเตียนเลยนี่โอ้โหครับนี่เจอแล้วที่เรามาปลูกไว้เมื่อคลิปที่แล้วพญาสัตบรรณนะครับนี่แม่นาเดียมาแหวกโคนไว้นะโตแค่นี้แล้วตอนนั้นมามียอดอยู่ประมาณ 2-3 ยอดเนาะตอนนี้ยาวขึ้นมาแล้วพญาสัตบรรณถ้าหวังว่าจะไม่ตายนะ <laughs> คือลุงยูจะเอาไว้ทำร่มเนาะเดี๋ยวไว้เกษียณแล้วเรามาอยู่ที่นี่คงจะไม่รกแบบนี้หรอกเนี่ยป่านี้คงจะเตียนกว่านี้เยอะนะอันนี้รกมากเลยเดี๋ยวต้องเดินเหยียบแรงๆหน่อยกันงู <laughs> โอ้ยต้นปือก็มีดอกแล้วเนี่ยมันก็แพร่พันธุ์อีกแล้ว ต้นปือต้นธูปฤาษีเนี่ยครับนี่ผักบุ้งขาวเต็มเลยไม่อดครับถ้ามาอยู่นี่ไม่อดเนี่ยกล้วยก็มีปลีมีผักมีไอ้นี่เต็มเลยเจอแล้วครับต้นหมากนี่ยังอยู่ครับหมากที่ลุงยูฝังไว้นี่ <laughs> โดนต้นปือล้อมแล้วนี่อีกต้นหนึ่งนี่ครับต้องมาทำโคนแล้วเนี่ยโดนล้อมหมดเลย ต้นหมาก นี่ครับต้นหมากปลูกไว้โอ้โหรัดแล้วครับ <laughs> นี่ อยู่ดีอยู่ดีนะครับ โหต้นธูปฤาษีขึ้นแน่นเลยนี่ครับอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับต้นหมากเราที่ฝังไว้เดี๋ยวอยู่จะเอาเนี่ยมัน5 นาทีที่เดินผ่านมามันก้านแดงนะครับจะเอาปักไว้เอาทำพันธุ์มันครับนี่ครับมะพร้าวเต็มต้นเลยเดี๋ยวเราจะออกจากสวนนี้ก่อนครับไปอีกที่หนึ่งต้องไปกางเต็นท์แล้วตอนนี้4 โมงแล้วเดี๋ยวจะมืดเสียงฟ้าร้องครึมๆอยู่นะครับก็ฝนจะตกเนี่ย เดี๋ยวต้องมาไล่นกมานอนนี่ปีกขาวหมดเลยไม่เข้าท่าแล้วถ้านกมานอนนะครับมันต้นไม้มันจะตายหมดจะอยู่ลำบากแต่ไม่รู้นกกาบบัวป่ะแต่นกกาบบัวก็ให้มันมานอนได้แต่ว่าอย่านอนเยอะเกินก็ไม่ดี <laughs> ครับไปเถอะแล้วไป
Hello แขวนผ้าตรงนี้เลย นี่ฮาริแหวน
ฝากถึงต่างประเทศหน่อย
ประเทศภาษาจีน อังกฤษไง
ตั้งเป็นไทยดิ
ถ้าแหวงเครื่องครับก็ แก๊สกระป๋องที่ยังอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ยมีปลาป๋องพกมาด้วย
เอ้าไข่อะไรไปไหนหมดแล้วนะ
เดียกินอะไรอ่ะ
กินไข่เลยอ่ะไข่ นี่
แต่แม่นะเดียทำกระทง จะได้รู้ น้องเดียเด็กกรุงเทพกับ น้องดาเฮียดานะ เด็กพื้นบ้านเลยเนี่ยบ้านนี้เลยแต่ ทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยมากินข้าวแบบ อยู่เต็นท์แบบท้องนาแบบเนี้ยแบบชาวไร่ชาวนาเขากินกันเวลาทำนาเสร็จ เขาก็จะหากินนั่งกินกันแบบเนี้ยเนี่ย
แบบว่า
ในไร่ในสวนนู่นนะที่ลุงยูมาปลูกไว้ตอนนั้น รู้สึกสวนนี้ไม่ได้มาทำคลิปแต่ทำเป็น คลิปเรียวกับ TikTok ตอนนี้มันโตไปหมดแล้วนะต้นกระเจี๊ยบต้นฟักแฟง
เฮ้ยไข่หายไปไหนเลย
ฮะ
ไข่หายหมดเลย
อันนี้
นี่ไข่ดำหาย
<laughs> เด็กๆเดินไปเดินมาหิวนะครับเดี๋ยว ก็ลุงยูจะขับกลับไปส่งบ้านอาบน้ำกันแล้วใครจะมานอนก็เดี๋ยวลุงยูจะมานอนเต็นท์นะอันนี้ก็ ทำเรียบร้อยแล้วกันฝนนะฮะ แล้วก็บังลมถ้าทิศทางลมจะมาทางบ้านนี่นะ แล้วก็ลุงยูเอาเต็นท์หลบฝนไว้ข้างในพื้นก็เปียกอยู่เพราะว่า ไอ้ผ้าใบนี่อยู่ท้ายรถ <laughs> นะครับคืนนี้เดี๋ยวลุงยูจะมา หาลงเบ็ดเนี่ยนะมายามเบ็ดแถวนี้แหละ ทางอีสานก็บอกว่ายามเบ็ดนะปักเบ็ด ทางบ้านลุงยูจังหวัดตราด เขาเรียกธงนะธงเบ็ดธงปลา อันนี้เราก็อยู่ใน หมู่บ้านแถบนี้ก็จะเป็นอิสลามซะส่วนใหญ่นะครับเป็นหมู่บ้านอิสลาม คือ ญาติทางแม่น้องนาเดียก็เป็นอิสลามนะครับ อันนี้เรามาทำกันไว้ตั้งแต่ตอนหน้าแล้งหัว ตอนหัวลมหนาวเดือนมกรานะฮะ อันนี้น้ำเต็มเนี่ยในน้ำนี่ มีปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะมานอนที่นี่อันนี้บ้าน เป็น กระต๊อบอะไรนะของน้องชายแม่นาเดียเข้ามาทำไว้อันนี้ที่เราอยู่นี่ก็เป็นที่ของน้องแม่นาเดียเนาะ เราก็ขี้เกียจเข้าไปยุ่งในบ้านเขาเราก็ทำเต็นท์นอนเงี้ยนะ สบายพาน้องเดียมา ฝึกศึกษา <laughs> เลยพาน้องเดียมาศึกษาบรรยากาศแบบบ้านๆชาวไร่ชาวนาก็อยู่กันไงสมัยก่อน อันนี้ถือว่าบ้านดีนะจริงๆก็เป็นกระต๊อบขนำเนาะ แล้วก็กินแบบชาวบ้านเนี่ย จริงๆก็ต้องก่อไฟกันนะ เดี๋ยวมืดๆลุงยูอาจจะหาอะไรมาจุดไฟก่อแถวนี้ก็ได้แต่ยุงไม่มีเลยดีตรง ไม่มียุงครับ
เอาก่อนได้เดี๋ยวกินเอาข้าวไปก่อนนี้เดียว
อ่ะกินกัน <laughs> ได้ประโยชน์เลยข้าวเราเป็นไงเอามาจากที่
สวนครัวก็มีครบเครื่องเลยพริก
แฟลต <laughs> แต่ตรงนี้ก็อยู่บริเวณริมถนนลาดกระบังครับ
เอออร่อย
แล้วก็อยู่ช่วงเส้นทางลาดกระบังสุวินทวงศ์เนาะข้ามไป
เขาเจริญอาหารก็ถ้าดูเลยเนี่ย
แหล่งนี้ก็ หลักๆสมัยก่อนก็เขาเรียกอะไรหนองงูเห่านะ
เก็บด้วยนะ
ที่นี่งูชุมมาก ครับ <laughs> ตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งแล้วครับลุงยู พาเด็กๆไปส่งบ้านหมดแล้วแล้วก็ขับรถกลับมาอีกรอบนึง มืดพอดีนะครับก็มา6 โมงกว่านะพอดีจะมืดแต่เจ้ากรรมครับกระเป๋าตังค์หายบัตรเต็มกระเป๋าเลยบัตรลุงยูนะครับ ก็เดินหาบัตรนะเดินไปตามพื้นที่ที่ลุงยูเดินไปแล้วก็เดินกลับมาที่รถหาอยู่2 รอบครับโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่เป็นอันทำอะไรแล้วครับบัตรหายเพราะ เผลอนิดเดียวครับยังเมื่อตอนเย็นยังซื้อขนมให้เด็กๆกินกันอยู่เลยนะลุงยูก็ใส่กระเป๋าแต่กระเป๋าตัวเนี้ยกระเป๋ากางเกงตัวเนี้ยกระเป๋ามันตื้นชอบหลุดแล้วลุงยูก็มาทำกลางเต็นท์กลางที่นอนกลางไฟชีตแล้วมันจะมีมีดพกนะมีดดึงเข้าดึงออกไม่รู้ กระเป๋าหายตอนไหนแต่ลุงยูว่าลุงตอนขึ้นรถที่กลับไปส่งเด็กกระเป๋ายังอยู่นะเขาเอาวางไว้แต่หาในรถก็ไม่มีนะหารถหานานหลายรอบแล้วหาไม่เจอลุงยูก็เดินมาหาเนี่ย เดินไปหาทางป่าเนี่ยนะไปหาจนโอ้โหสุดท้ายยกมือบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าหญ้าเนาะขอให้ลูกเจอเหอะโอ้ย ลูกลงเกินด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอะไรก็แล้วแต่เนาะ บอกแล้วก็เดินกลับมาหาอีกรอบทางเดิมหาในเต็นท์หาในอะไร ไม่เจอ ตัดสินใจเดินกลับไปที่รถอีกรอบ โอ้โห เดชะบุญครับยกมือบอกที่ เจอครับมันตกไปอยู่เบาะหลังได้ยังไงไม่รู้นะครับตอนลุงยูขึ้นรถอ่ะมันก็อยู่ที่เป๋าเกงแต่ว่าน่าจะหลุดตกจากกระเป๋ากางเกงตอนขับรถกลับไปส่งเด็กๆอ่ะ แล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีขวดน้ำวางอยู่ ไม่รู้ใครหยิบขวดน้ำหรือลุงยูหยิบหรืออะไรสักอย่าง มันก็เขี่ยเอากระเป๋าไปตกเบาะข้างหลังนะไปตกที่วางเท้าข้างหลังที่เด็กๆนั่งกันน่ะ แล้วยูก็หาแต่งหน้าหาใต้เบาะนะส่องไฟเข้าไปใต้เบาะหายังไงก็ไม่เจอ จนสุดท้าย <laughs> บอกเจ้าที่เจ้าทาง เจอครับ เจอโหใจหายโล่งเลยคิดดูบัตรทุกอย่างเลยบัตรข้าราชการบัตรประชาชน การ์ดต่างๆนะบัตรเครดิตบัตรอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยบัตรวิทยุ โอ้โหบัตรบริจาคเลือด บัตรโรงพยาบาล หมดเลย โอ้โหใจหาย คิดว่า คอนเทนต์วันนี้ ไม่ทำแล้วไม่ลงแล้วในที่สุดเจอครับก็ ต้องบอกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงลุงยูยกมือบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ไป ตอนนี้ลุงยูก็เตรียมเรียบร้อยแล้วโน่นเต็นท์เอาไฟโคมมาติดอันแล้วก็ลุงยูมี เบ็ดปักมา10 กว่าคันนะฮะ ตอนไปเดินหากระเป๋าก็เขียดเต็มเลยนะ เขียดบกนะทางอีสานก็เรียกเขียดอะไร เขียดบกโดดขายาวๆนะเดี๋ยวลุงยูจะเอาไปเกี่ยวได้ยินเสียงปลาช่อนฮุบอยู่ ทางนี้ก็เรียกไอ้ช่อนป๊อกครับปลาช่อนป๊อกก็ช่อนวัยรุ่นนะ ตัวไม่โตมากแต่กำลังเอามาทำกินอ่ะ โอเคเดี๋ยวลุงยูเตรียมเบ็ดกันเดี๋ยวเราออกไปปักเบ็ดกัน ครับ ตอนนี้ลุงยูยังไม่ทันนอนเลยครับฝนตกมาแล้วลุงยูเลย เอา GoPro มาถ่ายนะ GoPro มันจะเก็บเสียง รายละเอียดได้ดีกว่ากล้อง DJI นะครับตอนนี้ลุงยูอยู่ในเต็นท์ แล้วก็เสียงฝนตกลงมาแล้วฮะ ตกมาดังมากเลยตกเม็ดใหญ่ด้วยแล้วก็ มีลมนิดหน่อยลุงยูวางแผนไว้แล้วว่า กางเต็นท์ให้บังบ้านนะลมมาทางบ้าน แล้วก็ ทางไฟชีตไว้นะฮะ แต่เสียงไฟชีตดังมากเลย อยู่ใต้ต้นมะขาม ต้นมะขามก็ต้นมะพร้าวเนาะ ขามเล็กๆไม่น่าจะมีกิ่งหักมาแต่ว่า อยู่มีไฟชีตกันอยู่นะ โอเคฟังเสียงฝนไปก่อนเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวอยู่จะถ่ายคลิปต่อตอนนี้ยังไม่นอนนั่งดูก่อนว่าน้ำจะเข้าเต็นท์ไหมครับ เพราะว่าอยู่ปูผ้าใบพื้นไม่กลัวน้ำไหลเข้ามาเป็นทางเข้ามาสิ เดี๋ยวเราว่ากันครับ ครับ ตอนนี้ลุงยูก็ นอนฟังเสียงฝนอยู่ในเต็นท์นะครับเกือบชั่วโมงแล้ว มีเสียงฟ้าอยู่ไกลๆนะ ก็ เสียงฟ้าก็ไม่ดังมากฟ้าไม่แรงมากแต่ว่า ลมก็มีเบาๆแต่ฝนเนี่ยตกยังไม่หยุดเลย ตั้งแต่ลุงยูถ่ายไปช่วงตอนเมื่อกี้แล้วก็ปิดกล้องแล้วก็ นอนฟังยาวมาเลยซาปุ๊บเดี๋ยวตกลงมาหนักใหญ่จริงเดี๋ยวก็ซาปุ๊บตอนนี้ลุงยู ตลบชาย ผ้าใบนะผ้าปูเต็นท์เข้ามา ในไฟชีหมดแล้ว แต่ข้างในก็น้ำขัง <laughs> มีนอนอยู่เสือแฉะๆพื้นแฉะอยู่แต่ก็พอนอนได้เนาะ นึกถึงบรรยากาศสมัย หนุ่มๆ ติดยศใหม่ๆนะทำรับราชการใหม่ๆไปนอนในป่าเนาะ แบบนี้เลยเนี่ยแหละ เรา เวลา ทหารที่อยู่ชายแดนน่ะเขาจะนอนลำบากกันกว่านี้อีกนะน้ำผูกเปลต้นไม้แล้วก็ขึงไฟชีตคุมนะ แล้วอยู่ภาคตะวันออกเนี่ยอยู่ทาง ชายแดนเนี่ย ก็ไม่ต้องเอ่ยเนาะชายแดนประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย มันเป็นฝนตกชุก ตกทั้งคืนบางทีตกทั้งคืนทั้งลมทั้งฝนเนี่ย เราก็ต้องนอนก็เรียกว่านอนกอดปืนนอนกันทั้งชุดเนี่ย โดนไอฝนโดนอะไรก็ชุดชื้นเปียกก็ต้องนอนกันแบบนั้นนะ ชุดลาดตระเวนทิ้งออกทิ้งก็เป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์กว่าจะกลับมาเปลี่ยนชุดใหม่นะครับ อันนี้เราก็นอนฟังอันนี้เสียงเบาลงแล้วเหลือแต่เสียงฟ้าเนาะ เอาดูสิจะหยุดกันตอนไหน เผื่อจะได้ออกไปยามเบ็ดกันบ้างนะ ครับตอนนี้ประมาณ ตี 4นะครับ ฝนแรงแล้วฝนตกทั้งคืนเลยโอ้โห ตกจนแบบ น้ำเจิงมันครับ ตี 4ลุงยูออกไปดูพยายามเบ็ดก่อนดีกว่าเดี๋ยว ปลาเกิดมีปลาติดมันพอสว่างแล้วมันจะหลุดนะ จะดิ้นหลุดหมด เอาไปพยายามเบ็ดดูอะจะได้ปลาไหมไปดูกัน ยังไม่เจอคันเบ็ดตัวเลย เจอแล้วครับคันที่หนึ่ง นี่มาก <coughs> เหยื่อหมดครับ งั้นที่สองครับ อ้าว แบตหมดไปแล้วเหยื่อหมดครับ แบตละหมด สู้กับฝนเยอะเมื่อคืน อันนี้ลุงยูกลับมาถึงเต็นท์แล้วอ้าว <laughs> มันติดนิดเดียวดับ ไฟ ลุงยูก็กลับมาถึงเต็นท์แล้ว เบ็ดหกหลังก็เหยื่อหมดทุกหลังเลยนะครับ ก็ อาการของเบ็ดก็อยู่ปกตินะสายไม่ถูกดึงไม่ถูกลาก แต่เหยื่อก็หมดก็แปลกอยู่เนาะ ปลาเล็กอาจจะเป็นปลาเล็กมาตอดแต่เหยื่อตายแต่ก็เหยื่อเป็นก็มีแต่ว่า ก็หมดนะสรุปแล้วยังอยู่ไม่จับเขียดเกี่ยวต่อเพราะว่า เจ้าที่มาให้แล้วว่างั้นเนาะ ขอเจ้าที่ให้เจอกระเป๋าตังก็เจอเรียบร้อยแล้ว อยู่ยังจับเขียดมา ใส่ปลาอีกก็เลย ไม่แล้วครับตอนนี้ประมาณตี 4เดี๋ยวก็รอ สว่างดีกว่าค่ำคืนนี้ก็โอ้โห นอนแช่น้ำกันทั้งคืนว่างั้นเนาะนี่ฝนยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่เลยที่สี่แล้ว อยู่ก็หลับไป หลายตื่นเลยนะครับ เดี๋ยวว่ากันคลิปนี้ ได้บรรยากาศรสชาติของชีวิตดีครับ <laughs> เจอกันตอนเช้าครับ ครับตอนนี้ก็สว่างเรียบร้อยแล้ว โหย ครับอยู่ เพิ่งตื่นนะหลับตอนเช้าอีกที6 โมง ใน6 โมงกว่าแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดนึง ขึ้นแล้ว โอ้ยพอพอโอ้ยเข้าหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยัง
สไลด์
ไอ้นี่มาพกเชือกมาด้วยหอยมาตาฟาดเขาเชือก ไปของซิงอ้าวมูนา เอาร้องไหม เออแต่ดูเชือก2 ตันเขาที่เขาบอก2-3 ตันเชือกเขาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยสุดยอด เชือกใช้ได้เลยว่ะโอ้ยเชือกเขาสุดยอดอ่ะ ได้
โอ้ย
เชือก
เลี้ยงข้าวแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้นี่แล้วพอเชือกไอ้นี่นะเนี่ย ไอ้นี่ยังไม่แกะห่อเลยเพิ่งแกะห่อ
ซื้อเสบียงเลี้ยงมา
ไอ้นี่แบบว่าเอาเชือกของมันมาเนี่ยมันยังไม่รอดนะเนี่ย
โอ้ยเลิกไปดีตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ครับ ตอนนี้ลุงยูก็ ขับรถ กลับเข้ากทมแล้วครับน้องเดียมาแล้วน้องเดียนั่ง เสื้อผ้าไม่ได้เอามาเปลี่ยนน้องเดียอาบน้ำมาเอาเสื้อแม่มาใส่ ลุงยูก็อยู่ชุดเดิมครับเน่าหลังจาก เก็บของตอนเช้าที่ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปนะครับฝนตกลงมาปล่อยๆอีกถ่ายไม่ได้ อยู่ก็เก็บของใส่รถเก็บเต็นท์เก็บอะไรเก็บจนเสร็จรถออกไม่ได้ครับรถติดล้อหน้าจม โอ้โหงานเข้าเลย เข็นก็เข็นไม่ไปต้อง โทรกลับไปบ้านนะครับให้ น้องเขยนะน้องสาวแม่นาเดีย ให้น้องเขยเอารถปิกอัพมาลากโอ้โห ทุลักทุเลลาก เชือกก็ขาด เจนนี่น้องชายแม่นาเดียเอาสลิงมา ถึงลากขึ้นโอ้โหขนาดรถปิกอัพยังฟรีครับ เพราะว่าตอนเราลงไปตอนกลางคืนตอนหัวค่ำนั่น ฝนแรงฝนไม่ตกโอ้โหแล้วตกทั้งคืนครับเมื่อคืนลุงยูนอนแช่น้ำทั้งคืน ครับก็ คลิปนี้เดี๋ยว ลุงยูจะแทรกไอ้ตอนลากรถให้แม่นาเดียแอบถ่ายก็มือถือไว้เนาะ เดี๋ยวลุงยูก็จะแทรกคลิปไปตอนจบว่าคลิปนี้ลุงยูก็ขอลากันแค่นี้เลยกับน้องเดียเนาะ เดี๋ยวไปว่ากันคลิปหน้าใหม่ทุลักทุเลมากเลยปลาก็ไม่ได้นะปลาก็ไม่กินเหยื่อ โอ้ยฝนก็ตกทั้งคืน ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ